เดี๋ยวเราจะมาแพ็คกระเป๋ากันนะครับ อันนี้คือ ข้าวของที่เราจะต้อง ยัดลงไป ในกระเป๋าใบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างในทริปนี้นะคะ อันนี้เราจะมีถุงนอนค่ะ ที่เราเอาไป ไม้โพ ดุ๊บ แล้วก็ ถ้วยชามแก้วช้อนส้อมนะคะ ชุดกันฝน เต็นท์ ชึบ ที่ปูนอนค่ะ ไฟฉายคาดหัว อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ของใช้ส่วนตัวน้ำบาบา แล้วก็เอ่อพวกของอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรพวกที่เป็นแบบแตกง่ายอะไรเงี้ยจะใส่ถุงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมา ใส่ซิปล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น กางเกงที่แพ็คแบบใส่ซิปล็อกเอาไว้อันนี้เป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ของใช้ส่วนตัว ก็มีชากินตอนเช้า ก็มีถุงกัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร rain cover ใช่ไหม ถุงดำ แล้วก็ เป็นเอ่อทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าคาดอก กระเป๋าคาดอกที่ใช้สะพายด้านหน้าเนาะ ก็จะมี นี่ ถุงใส่น้ำ ของเราถุงใส่น้ำมันจะประมาณสองลิตร อันนี้สองลิตร ก็ประหยัดพื้นที่อะไรเงี้ย แต่ว่าน้ำหนักก็เท่าเท่าเดิมเลย ก็รองเท้าคู่ใจ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากกระเป๋ากันเลยดีกว่านะคะ แล้วมันจะมีตัวล็อก มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ด้วยค่ะ เอาไว้ล็อกสายสายน้ำ อืม จริงๆอ่ะมันก็ยังไม่ได้ต้องเอาออกมาตอนนี้หรอกนะ <laughs> แต่ว่าเราอยากจัดไปเลย เดี๋ยวนะ แบบ ปึ๊บ นี่ นี้ แชป โอเค เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เราอ่ะ จะไปเปโตรอซู ทุกคนน่าจะแบบคุ้นเคยใช่ป่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนแบบ ตอนนี้เนาะป่าที่เปิดเดินอยู่ก็จะมีเปโตรอซู แล้วก็มีภูซอยดาวเนาะที่แบบกำลังฮิตๆไปช่วงนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ อย่างเปโตรอซูอ่ะก็จะแบบเหมือนเอาแบบเน้นฮาหน่อยสายลุยหน่อยอะไรเงี้ยที่แบบเขาเลือกไปกันใช่ไหมคะ แล้วก็ อันเนี้ย เป็นทริปที่เราอยากไปแบบมานานมา ก แบบเป็นทริปแรกๆเลยมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเราไม่ได้มีแบบ โอกาสได้ไปไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่เงี้ยก็คือมีพี่ที่ทำงานเก่าอะไรเงี้ยค่ะเขาชวนมาก็เลยคิดว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะไปเนาะอะไรเงี้ยเราไปแบบ คิดถึงเวลาเก่าๆอะไรเงี้ยก็เลยจะไปดูอะไรเงี้ยค่ะ มาเริ่มแต่งกระเป๋ากันเลย มันใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วจริงๆอึ๊บ น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ถ้าที่จะทางอึ๊บ นี่นะคะ ซัพพอร์ตตัวนี้นี่อึ๊บแล้วก็ไม้โผล่ของเราใส่ไม่ได้หรอ ขวาได้ไหมอุ้ยแต่ว่านี่มีสายน้ำแล้วว่ะ เฮ้ยหักปะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต ขอบคุณมากค่ะ อึ๊บ ชุบ ไม้โผ เฮ้ยแต่ว่านี่มันไม่แดงแล้วนะ
แต่มันก็เห็นอยู่ได้ว่าแดงละเรื่อละเรื่อ
ละเรือละเรือแปลว่าอะไร
พี่ซื้อแม่สีมาเลยเดี๋ยวพี่จะต้องจับสักหน่อยละ
ใครเป็นแม่ แม่สี เอาเริ่มเลย <laughs> เริ่มเลย อย่าทำแบบนี้นะ เริ่มเลยครับ
กี่คน รวมเอกี่คน สี่ห้าแล้ว หก เจ็ด
เออ
โอ้ย
เห็นแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
แล้วกลับทางนี้เปล่าวะ
ทางนี้แหละ
โอ้โห ไปสู้ๆ อุ้ยเหี้ย ทำไมเรามาทางนี้นะ ว้าวสุดเท่สุดปัง
คนไหนวะคนถ่ายคลิปไปไหนวะไอ้ฟุกอยู่ไหนข้างหลังนู่นนู่น
ไหนอ่ะใครใครที่จะเอาสะพาน
ไปแล้ว ไฮ
เปียกแล้วก็ได้
แจ็คไปทางนี้ค่ะเมื่อกี้
ไฮ อุ้ยตอนแรกคิดว่าปลาไม่ใช่ ใบไม้
เปียกก็ได้วะ
มันไม่รอดอยู่แล้วพี่ เราเดินลุยน้ำเด้ ไปสัมภาษณ์พี่ดีกว่า พี่
ทำไมหนูคิดเบาไงไปไหนจะต้องถือถุงพลาสติกเซเว่น
เปียกก็ได้เริ่มเปียกละ
อุ้ยข้อเท้าเหรอวะ
ข้อเท้าพี่ใช่ไหมเนี่ยมันมันมันจะเข่ามิ้นอีกแล้วเนี่ยอีกรอบนึงแล้ว
หลุมเหรอ หลุมเหรอ
เออ มันจะเข่ามิ้นอีกแล้ว
นี่ไงตรงนี้แหละที่เขาบอกปะ
มันยังไม่ถึงไหนเลยนะ
เรามาหน้านี่น้ำมันไม่เยอะไง
ผู้ร่วมชะตากรรม
อุ้ย
ตอนนี้นึกถึง
สัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออชื่ออะไรคะเนี่ย
น้องม่อนค่ะ
น้องม่อน
เห็นที่โต๊ะไหมคะ
น้องม่อนเหรอคะ
น้องม่อนใช่
น้องม่อนรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะน้องม่อน
รู้จักได้ยังไงเหรอ
ใช่ค่ะน้องม่อน
ก็ ก็รู้จักในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อรู้รู้ที่มาของ
แต่จริงๆฮะ
ของชื่อไหมคะที่นี่
ชื่อปิตุโกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าต้องรู้ที่มาเลยใช่ไหมไม่รู้ว่าที่มาคือไม่รู้ถามว่าแล้วรู้ไหมว่ามาที่ทำไมอีกก็
อ่ารู้ทำไมทำไมอีกคะ
ก็ก็รู้ว่ามาเที่ยวแต่ก็ไม่รู้ไม่รู้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากำลังจะแย่งเลนกัน
ไม่
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปยังไง
ซ้ายสิลูกเนี่ยที่ไปอ่ะซ้ายเนี่ย
ไม่เข้ามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่มันดูลึกอะพี่
เนี่ยมา เดินข้างๆสิคะลูก
นั่น ว้าย ไปแล้ว
ข้าง
ไม่มีนะ
ๆอ้าวไปขวาขวาไปเดินขวา
ยังสัมภาษณ์
มันดีกว่าจริงเหรอวะ
ดีกว่ามีต้นหนามด้วย
นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเดินเดินไหลทางให้เด็กมันดู
ต้นนี้มีหนาม
มันมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเดินข้างล่าง
เราได้คอนเทนต์เพิ่มเพราะว่าไม่ควรมาตรงไหลทาง
ใช่
เขาเรียกว่าทางเลี่ยงเมืองอ่ะไม่เคยได้ยิน
เลี่ยงเมืองเหรอ
เรื่องเมืองมันมักทุรกันดารนิดนึง
โอ้ my god
เอามาที่เดียวกันแล้ว
อุ้ยมัน
เราก็ลงเหรอ หยุด
ให้เขาชี้เลยจะไปไหน เอาอีกแล้วเหรอ จะนำอีกแล้วเหรอ ไม่เข็ดใช่ไหมเราอ่ะ
ขอแวะไปเยี่ยมนะ
เอ้า
เธอแป๊บนึง
ไปแล้วหนึ่ง
ซ้ายเลย
เอก ลุงเอกไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ
เขาหลวงเหรอพี่
แล้วปลาไม่ทิ้งตรงกระท่อมเมื่อกี้เนี่ย อย่าไปทิ้งตรงร้านค้าแล้วกันแกนี่หนักปะ
ไปเลยพี่ เอ้า ว้า บาย วิ อุ้ย นี่ อุ้ยพี่ลูก พี่ลูกตรงนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยกินได้ด้วย ฮึบ อืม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  อืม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 
พี่มอนถ่ายอะไรถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายพี่เขาอยู่ นี่พี่น้องคืออะไรไม่รู้จากแล้ว
ในนี้พี่น้องคืออะไร
เห็นไหมเนี่ยถึงแล้วจะต้องแคมนี่เหมือนจริง
ตลก ใช่หรอ เราเดินเลาะเลาะ เลาะเลาะทางน้ำกันนะฮะ กันลื่นกันล้ม ปีแล้วนี้ล่ะสูงวัยอันนี้เบบี
เบบี ถูกไวอะไรบอกว่าน้องม่อนไงนี่เบบี
หนอน้องม่อนอันนี้ล่ะอันนี้
มีชื่อยังมีชื่อยังแค่ไม่มีจะตั้งให้ มีชื่อยังคะตัวนี้
ชื่อ ชื่ออะไร
ตัวนี้มีชื่อยัง มีชื่อป่ะตัวเนี้ย
คนเยอะมากอย่างกับน้ำตกเจเต่าน้อย
เอ๊ะ hardcore หน่อย
พี่เอกแบบปีนแบบเท่เลยนะถ่ายอยู่ พี่เอก
ปีนแบบ hardcore หน่อยดูแบบยากสุดอ่ะ
เอาแบบเท่ๆอ่ะ
ปีนแบบรู้สึกยากอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เขาไม่โฟกัสเลยเหรอ
<laughs>
หูเย็นมาก อยากจะเล่นน้ำแล้วอะไม่อยากเดิน ชุบชุบชุบ
นี่เราต้องถ่ายรูปตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน ว้าว กันบ้าไม่กันบ้า
เราสั่งเชียวนะ ไว้นาน
ตกเลยนะคะลูก
โอเค เห็นไหมน่ะ
อ้าวถ่ายตอนมันบังสิ
โอ้
ที่เองคนผู้ผูกขาด
นี่บวกเยอะ
อ๋อเหรอเนี่ยก็มี
ใช่ใช่
เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย
ไอ้พวก
มีทางลงแล้วนี่แหละ นี่ไงมันน่าจะมีทางลงแล้วเหรอ
พี่เอาเอาพี่นุ้ยเข้าเข้าเฟรมเข้าเฟรม เข้าเฟรมวิดีโอ
ผู้ประสบภัยเหรอ
ใช่
แต่ว่าเขาเป็นเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเหรอ
ใช่แล้ว ใหม่ได้ไหมเราเราได้ใหม่ได้ไหมชอบ
ไม่ได้แล้ว
เอาฟิวเอาฟิวหยอกล้อด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่ไง
นี่แน่
พี่ออสใส่พี่ออสใส่ค่ะสัญญาณด้วยค่ะ
ยิ่งกว่า ไม่คือมันยิ่งพี่อะกระตือรือร้นกว่าเจอน้ำตกอีกนะ
แน่นอน เพราะว่าฉันจะต้องคุยกับหัวหน้าก่อน เฮ้ยมีเยอะด้วยนะดาวธงดาวเทียมเต็มไปหมด
โอ้ โห
ยอดเลยพี่ ไปครับ
โคตรหา โอ้โห
ไปหาที่กินข้าวไป ไหนอ่ะ
เดี๋ยวซ้ายไปทางนี้พี่
เอาเองมันไปไหนแล้ววะ
อุ้ย
ฮะสวยกว่าก็ว่าทำไมไม่เรียกกูล่ะ
งงอะ ไม่คิดว่าพี่หมายถึงตรงนี้เอาจริงๆ
ตรงนี้แต่ว่าตรงนู้นน่ะมันแบบมีต้นไม้บังอยู่ไง
อ๋อ
กูก็เอาอีฮาตรงนี้สวยกว่าไม่เรียกกูเลย
ทำไมตลกวะ
ทำไมตลก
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 ทำไมตลกล่ะ มันไม่เคยสบายทั้งวันอ่ะ
โอ้ยฟ้ามันปิดแล้วไอ้ตรงยอดมันปิดแล้วรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไปอยู่ข้างไอ้มิ้น
อย่าเพิ่งชนกันนะ อันนี้เราผ่านยอดหมื่นห้ามาแล้วนะคะ เราไปกันต่อ วิวสวยมากข้างทางตรงฝั่งจากหมื่นห้าไปเนี่ย สวยมากสวยมากสวยมากให้ดู
สวยจริงเห็นแล้ว แต่ว่าถ่ายรูปยากอ่ะ ไม่ใจ
สวยมาก อะไร
ตรงนี้มีสัญญาณด้วย
นี่เหรอ
มีโทรศัพท์อยู่
เออ อันนี้ก็อันนี้ก็ของแท้นะ
แม่ตกใจ แม่เธอฉันตกใจเธอ
ตกใจทำไม
เสียงนี้นะมันนึกว่ามีอะไรนี่มิ้นเร็วๆมิ้น
มายืน
อะไรเขาเขาต่อแถวกันอยู่
ไปฝั่ง ตอนนี้ นี่ บอกแล้วว่าเมื่อกี้พูดว่า เพราะว่าในกิจกรรมเราแม่งไม่มีคำว่าหมื่นห้าขึ้นมาแม่งมีสามหมื่นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็คือกูต้องไปถึงสามหมื่น
จริงๆวันนี้ออกกำลังกายนิดหน่อย chilling chilling
ชินี่อะไรน้ำหมดไปแล้วขวดหนึ่ง
บอกนะว่าวันนี้ได้ทุกอย่าง cardio ก็ได้เดินใช่ไหมแล้วก็เกร็งกล้ามท้องเกร็งกล้ามขาแม่งได้ weight เข้าไปอีกคือลงไปแม่งฟิตทุกอย่าง
ใช่ เก่ง เก่งกล้ามตูด
ไปก่อนนะมิ้นหกชั้นกินเออกินซ้ายไป แล้วเอากล้องมาเดี๋ยวพี่ถ่าย
เสื้อพี่เขาเด็ดมาก
ไปไปเลยครับมิ้นระวัง
ครับ โอ้โอ้หลงค่ะ
ไปก่อนก็ได้นะที่ไอ้มิ้นจะถ่ายรูปมิ้นมีอย่างยอดสามหมื่นนะสามหมื่นไม่ต้องหลังแค่นี้ไปอีก
นี่คือ
หมื่นสอง
จุด หมื่นสอง
สวยงาม
ที่ฟ้าเปิดแล้ว
ฟ้าเปิดแล้ว
ฮ่าฮ่า
ตอนมา
ฟ้าปิด
ตอนมาปิดอยู่
ไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้เปิดแล้วเห็นความนัว
ว้าว
คนโอบอะครับ
อ่า
ทีนี้ไฟไฟป่ามันไหม้อะครับ
อืม
ไหม้ปั๊บป่ามันก็โค่น ไอ้ที่สามหมื่นลูกเนาะผมก็ขึ้นผมขึ้นไป ผมขึ้นไปแล้วก็ไปเห็นเห็นวิวภูเขาสามหมื่นลูกเอาผมตั้งเลย
อ๋
อ่าวิว
อ๋อเห็นวิวภูเขาสามหมื่น
อ
ภูเขามีสามหมื่นลูก
ลูก
คือ
ใช่
หนึ่งก็คือเป็นดอยสองคือมีมะม่วงอยู่สามคือเห็นเขาสามหมื่นลูก
มีมะม่วงอ่าก็เลยตั้ง ใช่มันก็คล้องกันเลยไงแบบ
แล้วได้นับไหมว่าสามหมื่นจริงหรือเปล่า
ไม่ได้นับคือมี
ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นกึบไปยังลุง
ประมาณแหละ ผมผมก็เลยแบบอ่าให้มันให้มันคล้องกันไง
ตอนนั้นกึบหรือยังเห็นสามหมื่น
อ่า
อ่า
ต้องถามว่าตอนนั้นลุงขึ้นไปทำอะไรครั้งแรกที่ไปเห็นนะขึ้นไปทำอะไร
อ่าตอนนั้น สมัยก่อนยังไม่มีใครทำเนาะผมมาเป็นคนบุกเบิกกับมีมีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งเดินเดินมาจาก
อ่า
กาญจนบุรี
อ่า
เขาเป็นเป็นนักศึกษา
เดินมาทาง เดินมาทางกำแพงนี่
เดินมาทางอ่า ที่สังขะครับ
สังขะ
ครับผมเดินเดินมาทะลุที่
ต่างค่ะเฮ้ยรอนี่มาเหรอ
กาญจนบุรี
ที่เพิ่งครึ่งครับ
รอนี่มาเหรอ
เดินก็เดินมา
สี่ทุ่มครึ่ง
แปดแปดวันเพิ่งครึ่ง
อ๋อแฟน
แปลว่าอะไรปึ้งกึ้ง
หมู่บ้านเพิ่งครึ่ง
เป็นอำเภออำเภอ
ก็เดินมาแปดวันเพิ่งมาคนเดียวแหละ มาแบบมาคนเดียวเขาก็มืดตรงไหนเขาก็ปาแบบ อ่าชาวบ้านปามาเรื่อยๆประมาณ
มองฮะ
พอเปิ้นมาหันภูเขาเนี้ย มันสูงมีน้ำตกเปิ้นก็ปา คือชาวบ้านปาไปเอวเนาะเปิ้นเปิ้นลงมาปุ๊บเปิ้นก็ ลงมาหาผม พระเจ้ามาเขาบอกว่า พี่สิงห์เดี๋ยว ขึ้นดอยตรงเนี้ย เดี๋ยว จะทำอ่าจะทำไอ้แต่ก่อนผมไม่มีกล้องเนาะพอเปิ้นก็ถ่ายลงปุ๊บโอ้โหทีนี้
ปาไปตาม
แห่มาเลย
ใช่ดังแบบ
อ๋อ
ประมาณนะฮะ
ที่มาเป็นอย่างนี้
ชื่อชื่อโอ๊ตนะครับ
อ่
นี่เอง
คนนั้น
า
นักศึกษาชื่อโอ๊ต
ชื่อโอ๊ต
ใช่
แล้วแล้วหมื่นห้าก็หมื่นสองนี่แปลว่า
ตั้งให้ของจองกัน
มันถ้าถ้าหมื่นห้า อ่าหมื่นสองเนี่ยคือเราเราขึ้นไปดอยมันต่ำใช่ไหม
อ๋อมันจะหันหมื่นแค่หมื่นสอง
ก็เห็นวิว อ่าแต่มันก็เห็นแค่วิวภูเขา
ไม่ทั่วไม่ทั่ว
อ่าประมาณนี้แหละอ่า
หมื่นสองพันลูก
หมื่นห้าครับอ่าหมื่นห้าเขาก็หัน
หันหมื่นห้าลูกเออ
หารสามหมื่น
ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วฝั่งตรงข้ามมีทหารพม่ากะเหรี่ยงจริงๆไหม
มีมีทหารกะเหรี่ยงครับ
นี่ไงถามเรื่องธงที่อยู่ข้างบน
เขาจะยิงเราไหม
ทกธงหน้าธงธงกะเหรี่ยงเนาะ
ยิงยิงกันถึงวันตุ่มตุ่มครับ
ยิงกันตึงวัน
แล้วเมื่อก่อนไม่มีใครเอาขึ้นไปวางไว้
ยิงเขายิงข้ามแดน
ไม่มีครับ
เมื่อก่อนไม่มีใครเอาขึ้นไปวางไว้
ใช่แต่แต่ก่อนแล้วมันจะ สัญญาณโทรศัพท์ผมมีเนาะทุกวันนะเพื่อเอากระดิ่งอย่างไปห้อยผมบอกเฮ้ยมันไม่ธรรมชาติ
อ่า
อืม
คือเพื่อนเชื่อประเพณีของไง
อ๋อ
เออประมาณนะเออ
เขาเขาคือใครประเพณีของใคร
ของอ่าเขาเรียกว่าอ่าต้นต้นน้ำทะเลเนาะอ่า
อืม
ทะเล
ต้นน้ำทะเลเขาดูแลอยู่ตรงที่ป่าโซนๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
ต้นน้ำทะเล
หมายถึงคนหรือว่าหมายถึง
คนคนนะครับ
คน
คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่ต้นน้ำทะเลเขาจะรักแบบ รักธรรมชาติอะไรประมาณนั้น
ที่ใส่ชุดดำๆนั่นไหมคะ
ใช่ใช่
เขาเป็นเขาเป็นคนของไทยหรือคนของฝั่งนู้น
แต่แถว
คนกะเหรี่ยงแหละแต่เขาสื่อชาติชาติชาติไทย
กะเหรี่ยง อ่า
จะมีบัตร
สัญชาติไทยเป็นชาวกะเหรี่ยง
มีบัตรเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้
ใช่ คือเขาเขาจะอะไรนี้กว่าอนุรักษ์นะเข้มข้นกว่าอนุรักษ์อีก คือเขาเขาจับอนุรักษ์ได้อะไรประมาณนี้
เลยเลยสามหมื่นนี่มีแหมกะมีภูเขาแหมกะครับ มีดอยแหมกะ
ถ้าจะ ถ้าจะไปอะถ้าเลยสามหมื่นก็เดินออกทะลุหมู่บ้านเพิ่งครึ่งไหม
ข้ามพม่าเลย
บอกบอกข้ามมาฮอฮอฮอรถตะเคบครับจะมีทางเดินอยู่
มีไปแหม
แต่ก่อนผมกับปานักเที่ยวเดินไปลงแห่งหมู่บ้านอย่างเงี้ยแต่
มีหมู่บ้านเปิงเครื่อง
ลุงไป
แต่ต้องนอนต้องนอนแห่งสองคืน
อ๋อแล้วลุงไปทำอะไรอ่ะลุงไปทำอะไรล้อไปทำอะไร
อ๋อ
ผมมาเป็นคนที่ชอบบุกเบิกที่ใหม่
สุดยอด
กับนักท่องเที่ยว
สุดยอด
ถ้าผมถ้าไม่มีผมนะนักท่องเที่ยวไอ้การอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีเกิดขึ้น
เออ เออ
แล้วแล้วปิตุโกนี่คือชื่อของมันเลยจริงๆป่ะคะ
ใช่ครับ
ใครเป็นคนตั้ง
เป็นภาษา
อ่าพิโกเนี่ยมันคือเป็นคนในหมู่บ้านตั้งอยู่แล้ว
ปิตุโก
มีคำมีความหมายไหมคะ
อืมเอาไปตุโกคือคือเราเขาเราเดินไปเจอน้ำตกเนี่ยคือโกรคือดีใจอะไรประมาณนะอ่า
แปลว่า อ่าปิตุโก
ปิปิโตโคกับ
ใช่
ปิตุโก
ใช่คือเหมือนชัยโยเจอแล้ว
โก
เออประมาณชัยโยเจอแล้ว
อ๋อดีใจ
แล้วเปโตโลซูเนี่ยมันมันความหมายเดียวกันครับ
แปรโต้เราซูเนี่ยอย่างแปรโต้เราซูถ้าเดินไปแล้วก็ไปเจอกระท่อมหลังนึง แต่ตรง ตรงที่เลยแคมป์ที่เรานอนสมัยก่อนจะมี มีผู้หญิงไม่เคยมีแฟนเนาะ
ฮะ
คนนึงอ่ะ
อ่ะ
คือเขาจะไปจำศีลตรงนั้นเลย
อ๋อมีคนแต๊ะๆเลย
แต่ทุกวันนะแต่ถ้าคนไหนทำไม่ดีเนี่ย
ไปจำศีลฮะเลย
จะเห็นมายืนหน้าเต็นท์อะไรประมาณเนี้ย
ให้เป็นผู้หญิงท้องป่ะ
อ๋อ
นะ
ผู้หญิงธรรมดาไม่ได้ท้องใช่ป่ะ
ไม่ท้องเขาไม่มีแฟนครับแต่เขาเขาเขากินเจอย่างประมาณนะฮะ
อ๋อเขาไม่มีแฟน อ่า เป็นตำนานใช่ไหมเป็นหรือเป็นเรื่องจริงอ๋อ
ใช่เป็นตำนานใช่ อ่ะเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเลย
เรื่องจริง เรื่องจริงเลย
มาให้เลขผมด้วย
ฮะ
คืนมีคนมาให้เลขผมด้วย
เกือบไม่ผมเลย จริงๆ
ขอบคุณค่ะ